เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป Ugphone ถูกใจสาย เอ เอฟ เค ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ Ugphone ช่วยคุณ ตกวันละ สิบ บาทก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ ยี่สิบ บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง Ugphone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ
Oh my god!
อ่ะเปิดเช้าเลยนะฮะ ไม่ได้รอนะครับ แต่เพิ่งตื่น ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นเลยฮะ แล้วก็ขออภัยด้วยฮะ ตอนนี้เป็นร้อนในนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะฮะ พูดไม่ชัด <laughs> พูดก็ปกติก็พูดไม่ชัดอยู่แล้วนะ เออ เกมอนิเมะ ไม่ใช่สิ เกม Multiverse นะฮะ Multiverse Tower Defense นะฮะ ก็เปิดตัวมาแล้ว ตอน test beta นะครับ เราไม่ได้ไป test ด้วยนะฮะ ก็มาเล่นตัวจริงเลยนะฮะ โอเค มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในนี้ อย่างแรกเลยครับ Code Code มีเท่าที่ผมเห็นมีอยู่สองโค้ดนะฮะ กดที่ทวิตเลย แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปนะฮะ sorry for shutdown นะครับ มาแล้วได้หนึ่งอัน ได้ gem มา หนึ่งพันหกร้อย ครับ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ลืมดูเริ่มต้นว่ามันมีเท่าไหร่ อ่ะ มาอีกนะฮะ Welcome to the game นะฮะ ใส่เข้าไป ได้มาอีกเท่าไหร่ เป็น สองพันสองร้อย ละ แล้วก็ของอีกนะฮะ เป็นอะไรนะ reroll นะฮะ เป็น reroll สิบ อันทั้งหมดนะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค เริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะ buff นะครับ ใช่ไหม ใช่ มี buff แต่เรายังไม่มีตัวให้เลือก <laughs> ตรงนี้เป็น story นะฮะ มีสองฝั่งเลย โอ้เซิร์ฟเป็นร้อนในแสบปาก <laughs> นี่คืออะไร อ๋อ เอ เอฟ เค แล้วเดินเข้าไปทำไม เดี๋ยวนะ มีการ donate ด้วยเหรอ มี donate ด้วยฮะ โอเค Return to lobby เลยจาก เอ เอฟ เค มาเป็น raid ครับผมที่ยังเดินเข้าไม่ได้นะฮะ พี่ปิดประตูทำไมอ่ะ เออ เข้าไม่ได้ ตรงนี้เป็น summon ครับ summon ก็จะนี่เลยตามนี้เลย โอเค มีการกดดูตัวละครได้เนาะ แล้วก็มี วี ไอ พี ฮะ วี ไอ พี น่าจะต้องช่วยการลดราคาของเพชรหรือเปล่า วี ไอ พี ไม่มีเขียนบอก Exclusive อืม ไม่บอก โอเค มี game pass แค่หลักๆ คือแค่สองเนาะ ก็คือ Exclusive นะฮะ ก็คือ วี ไอ พี นั่นเอง แล้วก็ Shiny นะฮะ มันคืออะไรตัวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราบอก อ๋อ gift card gift เป็นของขวัญได้ อ่า ฝั่งซ้ายถัดออกมา ถัดออกมาอะไรวะถัดออกมา เออ ตรงนี้คืออะไรนะฮะ เย้อ๋อ ตรงนี้ <laughs> คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราไม่มีตัวละครเลย น่าจะคือการ Evo อ๋อ เนี่ย Evo นะฮะ มีขึ้นบอกตรงนี้ว่า Evo โอเค มี Evo ตัวละครนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น บอร์ดนะฮะ เป็น leaderboard โหพี่เล่นกันไปถึงไหนน่ะ เล่นกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต่อไปนะฮะ ก็มาสุดแค่ leaderboard นะครับ โอเค เรามี gem อยู่ สองพันสองร้อย ครับ ไม่มีอะไรเลย
เคยไหม สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที และนี่คือสวรรค์ของคนดวงเกลือ ต้องนี่เลย BewPakorn Shop มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับ และยังมี gem จำหน่าย ทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defender รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
Yeah, boy.
เรามาสุ่มตัวละครก่อนดีกว่าฮะ แล้วค่อยไปเล่นเนาะ เกมนี้ผมยังไม่ยังไม่ซื้อแล้วกันพวก วี ไอ พี พวก Shiny นะฮะ เพราะว่าเราดูก่อน ขอดูก่อนว่าเกมมันจะสนุกไหมนะฮะ ก็ถ้าเล่นต่อสนุกและรู้สึกว่าสนุกและเล่นต่อแล้วก็ไปได้นะฮะ ก็จัดนะครับ โอเค สิบตัวก่อนนะฮะ ลูฟี่ rare อ่ะโงกุลนะฮะ rare S rare เฮ้ย เดี๋ยวนะ limited ฮะ ทำไม S ขึ้นหัวว่า limited อ่ะ กดรัวๆได้ไหม โอเค กดรัวๆได้ฮะ แต่ก็จะช้านิดหนึ่งอ้าว ได้ตัวอะไรมาบ้าง ได้มาสิบตัว S ทำไมถึง limited อ้ามี buff มาด้วย มี มี buff ติดตัวมาด้วยครับ อ่ะ เอา S limited ใส่ไปก่อนนะครับ buff speed นะฮะ speed อ่า ตี ตีตัวแอร์นะครับ fly ใช่ไหม ตีตัวบิน อันนี้ตีตัว ตัวพื้น อืม โงกุลนะฮะ แล้วทำไมเวลากดคลิกทำไมมัน มันเด้งไปเด้งมา อ่ะ ใส่โงกุลเข้ามาฮะ แล้วก็ใส่ลูฟี่เข้ามา โอเค เปิดอีกฮะ อีกสิบตัว Legendary ยังไม่ได้นะฮะ โอเค อ่ะ คลิกไปโดน วี ไอ พี อีกแล้วสงสัยอยากให้ซื้อ <laughs> อ่ะ ผมไปหาโค้ดมาเพิ่มนะครับสำหรับโค้ดนะฮะ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ นี่นะฮะหนึ่งล้าน visit นะฮะ อ่ะ ใช้ได้ด้วยครับ เอ้ย เออ ใช้ได้ด้วย ได้ gem มาด้วยฮะ แล้วก็เมื่อกี้เราอะไรนะ sorry for bug ครับผม sorry for bug อันนี้เหมือนจะไม่ได้ แล้วก็อันนี้ฮะ release release ได้มาอีกครับผม แล้วก็อ่านว่าอะไรวะ <laughs> อันนี้ได้ไหม อ่านได้มาอีกห้าร้อยฮะ น่าจะมีประมาณนี้แล้วมั้ง อืม น่าจะมีประมาณนี้แล้วฮะ โอเค ได้มาเพิ่มอีกประมาณสามโค้ดนะ โค้ด sorry for bug ไม่รู้มันไม่ติดนะ อ่า แล้วก็รับ quest ฮะ สามสิบ gem quest weekly quest daily ตรงนี้มีตั้งค่า teleport อ่า โอเค มีมีปุ่มให้ teleport นะฮะ แต่ teleport ไม่ได้ โอเค เอาเรื่องอยู่แบบนี้ <laughs> ขอ ขอปิดหน่อยแล้วกันสำหรับสำหรับกลับเป็นตัวละคร โอ้ย เป็นร้อนใน ปิดยังไงอะกดคลิกเลยได้ไหม บูมานี่น่าจะฟาร์มเงินไหม Legendary เอ่อ ปิดตัวละครยังไง นี่นะฮะ rare epic ปิดไว้ เปิดตัวต่อ อยากได้บูมาฮะ อืม ได้มาแล้ว อุ้ย shiny ด้วย โอเค เราได้มูว่ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยว gem อีก หนึ่งพัน แล้วก็ได้ S Shiny มา ซึ่งกดปิดไว้ ก็เลยไม่เข้าตัวอย่างนั้นเหรอ ทำไม ทำไมพี่ท่านไม่เก็บ Shiny ให้ผมวะ โอ้โห แทนที่จะเก็บเป็น Shiny ไว้ให้ ผมว่าเป็น น่าจะเป็นตัว buff เงิน น่าจะใช่นะฮะ อ่ะดูตรงนี้ก็ได้ ได้ wave ละ เจ็ดสิบห้า บาทนะฮะ story นะครับ ด่านแรกเป็นด่านของลูฟี่เนาะ ไม่ใช่ดิ วันพีซ <laughs> ชื่อพูดชื่อตัวละครซะได้ โอเค ระดับเป็น normal คลิก hard ไม่ได้นะครับ คลิก hard ไม่ได้ คลิกได้แต่ normal select เข้าไป แล้วก็ start นะครับ start to ผมว่า <laughs> ยังดูแปลกๆนะเกมนี้หน้าโหลดหน้าอะไรนะฮะ ยู ไอ ก็เหมือนแบบว่าบวมๆหน่อย บางจุดก็เหมือนแบบยังไม่เสร็จนะครับ วางตัวฟาร์มเงินก่อนได้ไหม เรามีเงิน แปดร้อย วางตัวฟาร์มเงินก่อนได้ครับผม แล้วก็วางลูฟี่ ลูฟี่วางตรง อ่า มันเป็นระยะยาว ลูฟี่วางตรงนี้แล้วกัน อ่ะ speed cooldown อยู่ที่ สองจุดสี่ วิฮะ ลูฟี่ ที่มีเงินก็วางตัวฟาร์มเงินไป wave แรกมี สาม ตัวเลย speed ได้ไหม น่าจะยังไม่ได้ครับ แต่เหมือนเขาจะพับ เหมือนเขาจะเพิ่มเข้ามานะ เพราะว่าผมเห็นใน ใน sneak อยู่ เหมือนเขาจะเพิ่มเข้ามา แล้วผมจะเอาตัว จะเอาตัวออก อ๋อ โอเค เดี๋ยวต้องเอาเพิ่มฮะ เฮ้ย ทำไมเกมมัน มันแปลกๆอ่ะ เอาเอา skip ไปไป วาง S อีก S S S D A อีก เอา เอาวางตรงนี้ไม่ได้ เอา เอา ลูฟี่ เอา มาอีกรอบ เอา โอ้โห ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณจริงๆจ้ะ skip ไปเพื่อวาง S ฮะ โอ้ เสียงดังมาก เสียงดังมาก เอฟเฟกต์ เอ่อ sound effect เอฟเฟกต์ อ่ะ ขอปิดเอฟเฟกต์สักนิดนึง โอ้ แต่เสียงยังไม่พอ <laughs> sound effect โอเค โล่งนะฮะ โล่งหู อ่ะ มีให้อัพนะครับ แต่ตังค์ไม่พออัพ อัพตัว S แล้วกันนะครับ ตัวฟาร์มเงินไม่ได้สนใจเลยตอนนี้ อ่ะ วางตัวฟาร์มเงินอีกตัวหนึ่ง บูมาไปวางใกล้ๆกัน ได้ตาละ เจ็ดสิบห้า ขอบคุณพระเจ้า นี่ขนาดด่านแรกนะเนี่ย แล้วตัว Legendary เราเป็นบูมาตัวฟาร์มเงินนะเนี่ย ใช้คำว่าโอ้ยเลยฮะ เอ้ย มันตัวแอร์มันหาที่วางยากแท้ อ่ะ วางนี่แล้วกัน พัฒนากันไปฮะ พัฒนากันต่อไป แล้วผมรู้สึกว่ามีการเดินแบบเดินหน่วงๆนิดนึงนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อัพตัวเงินขั้นละ สี่พัน เอ้ย สี่พันสี่ร้อย บาท โอเค อัพไป สองตัว ตอนนี้น่าจะเอาไม่อยู่ <laughs> ชิบหายแล้ว น่าจะเอาไม่อยู่ โงกุลนะครับ อัปเกรด เจ็ดร้อย พลังโจมตีเป็น สองร้อย อ่าฮะ cooldown เป็นเท่าไหร่ สองจุดสี่ วิเหมือนเดิม เอาวางอีกสักตัวแล้วกัน อ่า ผมเอาตัวนี้เป็น สองร้อย แล้วกัน เอา แปดร้อย อีกได้ฮะ ได้ พลังโจมตีเป็น สองร้อยสี่สิบ ครับ จัดไป ส่วนมอนเลือด สามร้อยหกสิบ ขอบคุณ โอ้โห
วางบูมาอีกสักตัวได้ไหมได้บูมาได้สามตัวนะฮะ แล้วก็อัปเกรดไป ตอนนี้ก็จะเสียงเงาเงาเงียบๆอยู่นะ เพราะว่าเสียงเอฟเฟกต์มันดังมากๆนะแล้วตอนนี้ก็คือ ผมเหลือแค่ขีดเดียวแล้ว ปรับอีกขีดหนึ่งก็คือปิดไปแล้วนะฮะ โอ้โห มา มาเยอะ มาเยอะ เอ้ย อัพเข้าไปอ๋อมาเยอะ skip มา โอเค เรามีเงินอยู่พันห้าฮะ เราไม่อัพตัวละคร เราอัพตัวเงิน <laughs> เราไม่อัพตัวละคร โจมตีสี่ร้อย คืออย่างเงี้ย ถ้ามันโจมตีไวหน่อยอ่ะ ก็ ก็ไหวนะฮะ มันโจมตีไวหน่อยก็ไหว เพราะว่าเราวางหลายตัวเนาะ ปล่อยมันไปก่อนนะฮะ รอ รอเจ็ดร้อยเราจะอัพอีกขั้นหนึ่ง อีกขั้น S เอาหน่อย S ทำอะไรอะ <laughs> S ทำอะไร ยังไม่เห็นทำอะไรเลย ปาลูกไฟไปอย่างนั้นเหรอ อีแน่ <laughs> ถ้าโจมตี น่ารักจริงๆ โอเค อัพงูกุลไปฮะ ขั้นที่สอง คือตอนนี้เราเน้น cooldown ไวนะฮะ ผมไม่กล้าอัพ S ขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่า cooldown เป็นห้าวิเลย คือ damage มันก็พอไหวแหละ แต่สิ่งที่มันทำไม่ไหวก็คือโจมตีไม่ทันนะฮะ มันมาติดกันเกิน เพราะว่าเขาน่าจะทำให้ balance กว่านี้นิดนึงนะฮะ อันนี้คือด่านแรกนะทุกคนอย่าลืมนะว่านี่คือด่านแรกระดับ Easy นะฮะ และตัวละครเราเป็นตัวที่เป็นระดับ Epic ก็มีนะครับ และมันเป็นด่านแรกระดับ Easy เนี่ยไม่ต้องพูดถึงระดับยาก <laughs> ผมว่าไม่ผ่านนะครับ มันยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่เนาะ อ่ะเราก็รอเขาแก้ไป เอาขั้นต่อไป พันสอง อัพไป max แล้วครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สามร้อยสิบ โอเค ถ้าเป็นอัพต่อก็น่าจะโอเคอยู่เนาะ แต่มันไม่ได้ยากจนแบบ มันไม่ได้ยากจนเล่นไม่ไหวสำหรับด่านแรกนะ แต่ผมมองว่าด่านแรกอ่ะมันควร มันควรทำให้ง่ายอ่ะ ง่ายแบบง่ายไปเลย <laughs> คือจริงๆโงกุลวางสองตัวก็น่าจะไหวแล้วด่านแรกอ่ะ ผมว่ามันเขายัง balance ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเกมที่รอเขาแก้ไขนะฮะ ไม่ว่าไม่ว่า ไม่ทันแล้วไม่ว่าไม่ทันแล้ว ปล่อยพลังขึ้นเต่าไป เออ หมดแล้วเด้ หมดแล้วเด้เรามีตัวฟาร์มเงินนะเว้ย พลังขึ้นเต่า แต่แอนิเมชันสวยครับ ผมยอมรับเลยว่าแอนิเมชันสวยนะ มันเป็นแอนิเมชันจริงๆอ่ะ ดูดิ มันทำท่าจริงๆอ่ะ หน้างูกุล เออ พลังขึ้นเต่า เออ หน้างูกุลดูโกรธเกรี้ยว ผมมองไม่เห็นอะโอเค นี่นะฮะ เขียวอีมาเลย เจอแสงไฟเข้าไป แสง แสงนีออนจากพื้น หน้าเขียวอีไปเลย skip เลย นะครับ งูกุลตัวแรกมันไม่จำเป็น มันโจมตีไม่ถึงละ แต่ใดที่ตัวโจมตีตัวแรกเราหมด อ่า หลุดเขตโจมตี skip ที่แล้วนะครับ เรากด skip wave ไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา ตอนนี้ wave ที่ สิบห้า แล้ว โอเค wave สุดท้ายนะครับ อัพโงกุลไปแล้ว อ่า อัพโงกุลตัวนี้ max แล้ว S แล้วก็อัพ S ตัวนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บอสนะฮะ เป็น smoke อ่า บินมาแล้ว บินมาแล้ว โอ้โห แล้วบอสเลือด สี่พันแปดร้อย พี่ แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งดิ
<laughs> เซลพี่เอาบอสเลือดสี่พันแปดมาเลยเหรอ พี่ใจร้ายกับผมเกินไปโอเคมีเงินเงินเหลือสามพัน โอ้ยผมพูดไม่ชัดอ่ะผม ปกติก็พูดไม่ชัดอยู่แล้ว โอเค จบตานะครับ ได้ฟุตดีวิลมาแล้วก็ gem มา ห้าสิบ นะฮะ อ่ะกลับล็อบบี้ก่อนใช้เวลา สิบเอ็ด นาที ผมว่าผมต้องรออ่ะ <laughs> เนาะต้องรอเขา balance เกมกว่านี้หน่อยนะฮะ เพราะว่ามันมันยังทุกอย่างมันยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แล้วผมเดินเข้ามาทำไมเนี่ย ทุกอย่างมันยังไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องของ monster นะครับ ด่านแล้วก็ตัวละครที่วางเนาะด่านแรกไม่เหมาะสำหรับด่านแรกนะฮะ ใช่ ด่านแรกไม่ไม่สมกับเป็นด่านแรกที่เป็นระดับ easy อ่ะ ผมมองว่าถ้าคนเริ่มเล่นแบบเริ่มเล่นจริงๆ เพิ่งเริ่มเล่นเกมพวกนี้น่าจะไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ กด delete และกดคลิกปุ๊บ หายเลยปุ๊บ หาย ไม่มีให้กดติ๊กและยืนยันเลย อ้าว เอาเรื่อง <laughs> เกมนี้เอาเรื่องพลาดกันได้ง่ายนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าฮะ ต้องขอดูก่อนว่าเกมนี้มันจะโอเคจริงๆไหมนะฮะ ก็ถ้าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเล่นได้ต่อก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะ เจอกันครับผม
There's one thing I need from you. Can you come?